สวัสดีครับได้เวลาอุ่นใจใกล้หมอกันอีกครั้งหนึ่งที่ Money Channel แห่งนี้ในช่วงเวลาหลังอาหารเที่ยงพอดี ซึ่ง ท่านผู้ชมหลายท่านก็อาจจะกำลังผ่อนคลายอิริยาบถหรือไม่ก็กำลังสบายๆเพื่อที่เก็บพลังเอาไว้ไปลุ้นหุ้นในช่วงบ่ายกันต่อไป ได้พักผ่อนกันในช่วงหลังเที่ยงหลังอาหารเที่ยงเนี่ยนะครับก็คงจะดีไม่น้อยเพราะว่าอย่างน้อยก็จะช่วยให้เรามีพลังสำหรับที่จะไว้ลุยในช่วงบ่ายอีกรอบหนึ่ง แต่ถึงแม้ว่าร่างกายจะได้พัก สิ่งที่ไม่ได้พักก็คือหัวใจต้องทำงานตลอดเวลาหยุดไม่ได้แม้กระทั่งเสี้ยววินาที แล้วก็เพราะเหตุที่ทำงานตลอดเวลาอย่างนี้นี่เอง จึงมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาขึ้นมาได้เมื่อมีวัยสูงขึ้นตรงนี้แหละครับที่มันเป็นปัญหาทำให้คุณหมอเนี่ยก็ต้องมาเยียวยาแก้ไขแก้ปัญหาอย่างเช่นในเรื่องของลิ้นหัวใจไงครับเป็นตัวอย่างที่ดีเลยที่ผมจะเรียนให้ท่านทราบว่า เรื่องลิ้นหัวใจเนี่ย เป็นปัญหาที่คนสูงวัยเท่านั้นจะเกิดขึ้นเป็นส่วนใหญ่ ไม่ใช่ว่าอายุน้อยจะไม่เป็นนะครับเป็นเหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องมีอายุมากเพราะว่านั้นก็คือเกิดจากการที่ภาวะหลอดเลือดเสื่อมหรือปัญหาแทรกซ้อนอื่นๆเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ย อุ่นใจใกล้หมอก็เลยมีข้อมูลดีๆมาฝากโดยที่ได้รับความกรุณาจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ซึ่งคณะคุณหมอที่มี การนำนวัตกรรมทางการแพทย์แบบที่ไม่เคยใช้มาก่อนเมื่อก่อนหน้านี้หลายๆปีแต่ว่าในรอบ สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณหมอที่โรงพยาบาลจุฬาก็ได้ ฝึกการใช้นวัตกรรมตรงนี้แล้วก็นำมาใช้แทนการผ่าตัดเปิดหน้าอกหน้าใจคนไข้เนี่ยนะครับแทนกันไปเป็นที่ ชื่นชมกันไปแล้วเดี๋ยวผมจะให้ท่านได้ติดตามจากอุ่นใจใกล้หมอครับ ตึกสกแห่งนี้เป็นที่ตั้งของศูนย์หัวใจที่โรงพยาบาลจุฬาจึงเป็นที่พึ่งแห่งหนึ่งของผู้ป่วยด้วยโรคลิ้นหัวใจชำรุดโดยที่ศูนย์หัวใจแห่งนี้ยังมีภารกิจหลักในการบำบัดรักษาผู้ป่วยด้วยโรคหัวใจในรูปแบบอื่นๆควบคู่ไปด้วยตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษที่ผ่านมา เป็นเวลาสามปีมาแล้วที่ศูนย์หัวใจโรงพยาบาลจุฬาได้นำนวัตกรรมทางการแพทย์อีกรูปแบบหนึ่งมาทดลองใช้โดยที่ผู้ป่วยไม่ต้องเข้ารับการรักษาด้วยการผ่าตัด คุณหมอสุพจน์ซึ่งได้ร่วมริเริ่มดำเนินการในเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกรับหน้าที่ถ่ายทอดความรู้ที่น่าสนใจให้กับเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ขอเชิญติดตามได้เลยครับ นะครับวันนี้ผมมาขอความรู้จากอาจารย์เพราะทราบมาว่าศูนย์หัวใจโรงพยาบาลจุฬา มีความก้าวหน้ามีศักยภาพเพิ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่งในเรื่องของการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจจากเดิมเนี่ยนะครับกลายเป็นไม่ต้องผ่าตัดแล้ว
ครับ
นะครับลิ้นหัวใจซึ่งอยู่ข้างในหัวใจ ทีนี้เมื่อจะเกิดปัญหาขึ้นมาได้มันจะต้องเกิดอะไรขึ้นครับ
อ๋อจริงๆลิ้นหัวใจเนี่ย เป็นตัวกั้นเลือดไม่ให้ไม่ให้รั่วหรือว่า ทำให้หัวใจมันทำงานได้ได้ปกตินะครับ
ครับ
ฉะนั้นถ้ามันทำงานอยู่นานๆเนี่ย นะคิดดูสิว่านาทีหนึ่งเราหัวใจเต้นกี่ครั้ง
อ่าอ่าสมมติแปดสิบครั้งเงี้ยอ่าครับ
นะฮะแปดสิบครั้ง วันหนึ่งเต้นเท่าไหร่
ครับ
ฮะ
อืม
แล้วปีหนึ่งเต้นเท่าไหร่
ปีหนึ่งอืมอืม
นะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการทำงานคือพอหัวใจบีบตัวทีลิ้นก็เปิด
ครับ
นะการที่เลือดไปชนลิ้นหัวใจเนี่ยมันก็จะมีการบาดเจ็บเกิดขึ้น
อืม
นะมันก็ทีละนิดทีละนิดนะครับพออายุ หกสิบ เจ็ดสิบ
ยิ่งเยอะเท่าไหร่
มันก็ยิ่งมีความเสื่อม
บาดเจ็บมากขึ้นอ่ามีเสื่อมด้วย
มากขึ้น นะมันเสื่อมคือก็เนื่องจากว่ามันบาดเจ็บแล้วก็มีการซ่อมแซม
อืม
นะแล้วก็พอซ่อมแซมนานๆมันก็มีคล้ายๆมีพังผืดมาเกาะ
ครับ
พอนานเข้าก็มีหินปูนมาจับ
อืมเมื่อมันเป็นตีบหรือรั่วปัญหาที่เกิดขึ้นในหัวในคนไข้คืออะไรครับ
อ๋อคือถ้ามันตีบนะหรือรั่วเนี่ยหัวใจทำงานหนักขึ้น
ครับ ครับ
นะถ้าตีบมากเลือดไปหัวไปสมองไม่พอไปส่วนต่างๆไม่พอ
อืม อืม หน้ามืดเป็นลมอีก
หน้ามืดนะ
ครับ
อาการที่สำคัญอันหนึ่งก็คือ
ครับ
เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอไข้มาด้วยอาการเป็นลม
ครับ ฮะ
นะ
อ่า
แล้วก็ เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจไม่พอ
ฮะ
เจ็บหน้าอก
หัวใจขาดเลือดอีก
หัวใจขาดเลือดโดยที่เส้นเลือดไม่ได้ตีบแต่เลือดไปเลี้ยงไม่พอ
ครับ อืม
นะครับ
โอเค
นะแล้วก็ทำงานอยู่นานๆก็เหนื่อย
เพราะฉะนั้นพยาธิสภาพของโรคที่คนไข้ เกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะต้องมาตรวจด้วยวิธีไหนจึงจะทราบว่า exactly คืออะไร
จริงๆแล้วเนี่ยเรา จากประวัติก่อนนะครับเขาจะมาส่วนใหญ่มาด้วยเรื่องเหนื่อยหรือเป็นลมหรือเจ็บหน้าอกนะ
ครับ ครับ อ่าเหนื่อยก่อน
นะอันนี้ที่สำคัญนะครับ
ครับอ่า
อันที่สองคือเราตรวจร่างกายเขา
ฮะ
นะตรวจร่างกายเขาฟังเสียงหัวใจมันผิดปกติ
ครับ ครับ
เนื่องจากว่าการที่มันตีบเนี่ยปกติถ้ามันไม่ตีบเนี่ยเลือดมันก็จะไหลตามปกติ
ครับครับ
นะจะไม่มีเสียงผิดปกติ
ครับ
แต่พอมันตีบปั๊บเลือดออกลำบาก
อ่า ฮะ
มันมีเลือดการหมุนเวียนของหมุนวนของเลือด
ครับ
ทำให้เกิดเสียงผิดปกติซึ่งเราตรวจได้นะครับ
อืม
นะแล้วก็หลังจากนั้น เพื่อความแน่ใจว่า ลิ้นมันทำงานผิดปกติมากน้อยแค่ไหน
ครับ
เราไปทำ Echocardiogram นะหรือคลื่นเสียงหัวใจ
อ้าว ฮะ
คลื่นเสียงสะท้อนหัวใจนะครับเหมือนการอัลตราซาวด์ครับก็จะเห็นการเปิดปิดของลิ้นว่าหน้าตาเป็นยังไง
ก็จะเห็น ฮะ เพราะฉะนั้นวิธีเดียวที่จะทำได้ก็คือต้องผ่าตัด
อ่ะสมัยก่อนเราผ่าตัด
ผ่าตัดมาก่อนตลอดเลยใช่ไหมครับครับ
นะครับ อ่ะ นะแล้วก็เปิดหน้าอก
อืม
นะครับเปิดหน้าอกใส่เครื่องก่อนก็ต้องใช้ปอดหัวใจเทียมระหว่างผ่าตัด
ครับ ครับ
นะครับ
ฮะ
ก็คนไข้ก็เจ็บตัวเยอะ
อืม
นะนอนโรงพยาบาลหลายวันแล้วก็ที่สำคัญคือความเสี่ยงของการผ่าตัด
อืม อืม
นะครับอันนี้เลยเป็นที่มาว่า
อืม
ทำไมถึงต้องมีการเปลี่ยนลิ้นหัวใจโดย ไม่ต้องผ่าตัด
อืม
และใช้ใส่สายสวนเข้าไปแทน
ครับ
นะครับนั่นเอง
ก็คือเหมือนอย่างอุปกรณ์ที่อาจารย์เตรียมมานี่ใช่ไหมครับอาจารย์ลอง
ใช่ครับนะฮะฮะ อันนี้ อันนี้เป็นสาย
ครับ
สายนำนะครับสายนำตัวที่จะทำให้เราใส่ลิ้นหัวใจเข้าไปใน
ฮะ ในนี้
ในในในหัวใจนะครับนะอันนี้เห็นว่าถ้าเราหมุนตรงนั้นเนี้ยนะฮะ
ในคนไข้นะฮะ ฮะ
นะไอตัวนี้จะกางจะถอยออกมานะครับ
ครับ
นะจะมีคล้ายๆเอ่อเราเรียกว่า sleeve กันแล้วกันนะครับนะ sleeve นะนะฮะแล้วก็เพื่อที่จะเอาลิ้นหัวใจเนี่ยอันนี้นะครับใส่เข้าไปนะครับ
ฮะฮะฮะ สอดเข้าไป ฮะ
นะ ลิ้นหัวใจที่ หน้าตานี้เป็นลิ้นหัวใจจริงๆที่เราจะใช้เลยนะครับนะฮะ
นี่คือขณะที่กลางแล้ว
นะขณะที่กลางแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้เนื่องจากว่าราคามันแพง
ครับ ครับ
นะครับนั้นเราไม่สามารถที่จะให้ทุกคนได้
ครับ
นะยกเว้นว่าราคาจะถูกลงในอนาคตซึ่งเชื่อว่าจะถูกลงนะครับเนื่องจากว่า
อืม อืมครับ
ลิ้นชนิดเนี่ย เดิมเราสั่งมาจากเมืองนอก
อืม
ค่าใช้จ่ายประมาณหนึ่งล้าน
ครับ แล้วปัจจุบันมันเดินลงไหม
นะครับ หวังว่านะครับเนื่องจากว่านี้ทำในในเมืองไทยของเราเองนะครับนะเชื่อว่าน่าจะลง
อืม ครับ ฮะ คอสมันก็ต่ำลง
ต่ำลงน่าจะประมาณ
ครับ
ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับ
คุณกำลังตามหาดีเจเหล่านี้อยู่หรือเปล่า
Fill my heart with song and let me.
พบกับพวกเขาเหล่านี้พร้อมกิจกรรมหลากหลาย รางวัลดีๆทุกเสาร์อาทิตย์ได้ที่ Love Weekend หนึ่งร้อยสี่จุดห้า สถานีเพลงเพราะที่สุดให้คนฟังมีความสุขที่สุด
อ่านได้อ่านดีเข้าใจง่ายได้สาระหลากหลาย ให้ประโยชน์จริงจัง ทั้งกับผู้อ่านและคนใกล้ตัว อ่านนิตยสารอุ่นใจใกล้หมอ ฉบับเดียวรู้เฟื่องเรื่องวิทยาการก้าวหน้าที่นำมาสยบฤทธิ์พิษภัยสารพัดโรคร้าย ตัวการบ่อนทำลายชีวิตและสุขภาพ อุ่นใจใกล้หมอไม่วางจำหน่าย จัดส่งให้สมาชิกเท่านั้น ติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง แปด เจ็ด สี่ สี่ ห้า ศูนย์ สาม
วันนี้อุ่นใจใกล้หมอก็ให้คุณหมอสุพจน์ได้กรุณาเล่าความเป็นมาจนกระทั่งครบเลยนะครับไล่ไปเป็นองค์รวมเลยตั้งแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับลิ้นหัวใจทำให้ลิ้นหัวใจชำรุดรวมไปถึงการรักษาทั้งแบบผ่าตัดรวมทั้งวิธีใหม่ก็คือนวัตกรรมทางการแพทย์แบบใหม่ที่สอดร่มเข้าไปกลาง อัดลิ้นหัวใจอันเดิมที่ชำรุดจนกระทั่งทำให้หัวใจเนี่ยกลับมาทำงานได้เป็นปกติเหมือนเดิม ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ย ปัญหายังเหลืออยู่นิดเดียวก็คือในเรื่องของราคาวัสดุทางการแพทย์ที่นำมาใช้ ก็ได้แต่หวังว่าราคาวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่นำมาใช้แทนลิ้นหัวใจที่ชำรุดเนี่ยนะครับจะมีราคาลดต่ำลงไปเรื่อยๆเนื่องจากว่าได้ทราบมาว่า มีการผลิตได้ในเมืองไทยแล้วซึ่งถ้าหากเป็นอย่างนั้นแล้วก็จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้สูงวัยที่จะเกิดปัญหาอาการของลิ้นหัวใจชำรุดในโอกาสต่อไปอย่างมากเลยทีเดียวเสียดายว่าวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอขอบพระคุณที่ติดตามรายการของเราติดตามอุ่นใจใกล้หมอได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ